สวัสดีครับ วันนี้มาดูพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ยุคต้นนะครับ เป็นช่างฝีมือชาวบ้านนะครับ การแกะบล็อกแม่พิมพ์ ก็ยังไม่สวยงาม แต่ยุคต้นเนี่ยมวลสารค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะว่า ทำแรกๆเนี่ยมวลสารยังมีเยอะอยู่ แต่ถ้ายุคปลายๆหลังๆแล้วก็มวลสารจะเหลือน้อยนะครับแต่บล็อกแม่พิมพ์จะสวยกว่ายุคต้นนะครับ เพราะยุคต้นเนี่ยเป็นช่างชาวบ้านเนี่ย แกะบล็อกแม่พิมพ์ถวายท่านสมเด็จโตจะไม่ค่อยสวยนะครับ สู้ฝีมือ ช่างหลวงยุคปลายไม่ได้นะครับ ก็คือพัฒนาบล็อกแม่พิมพ์มาเรื่อยๆนะครับ จนสวยงามนะครับ ยุคปลายๆจะสวยกว่านะครับ เดี๋ยวให้ดูเอกลักษณ์ของพระสมเด็จวัดระฆัง นะครับ ที่ผมบอกประจำก็คือให้ดูตรงนี้ ว่าเป็นวัดระฆัง บางขุนพรหมหรือวัดเกต ก็คือให้ดูเส้นซุ้ม ถ้าเอกลักษณ์ก็คือเส้นซุ้มของวัดระฆังนี่จะล่ำหนา นะฮะระโยมาทางซ้ายมือ นะครับ จะล่ำเลย ถ้าบางขุนพรหมเนี่ยจะตื้นๆเล็กๆ จะไม่หนา นะฮะแล้วก็คมเหมือนกับ วัดระฆังนะครับ อืม อันนี้ก็คือเอกลักษณ์การดูว่าเป็นวัดอะไร บางขุนพรหมเกศ chaiya หรือวัดระฆังนะครับ และเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของกลุ่มช่างที่แกะบล็อกแม่พิมพ์เนี่ยของวัดระฆังเนี่ย ท่านจะดูตรงนี้ หัวไหล่ซ้ายตรงนี้นะฮะ จะต้องบางไม่ว่าบล็อกไหนพิมพ์ไหนนะฮะ หัวไหล่ซ้ายเนี่ยจะบาง เกือบทุกบล็อกแม่พิมพ์เลยนะฮะ หัวไหล่เนี่ยจะบาง นะครับ อ่าแล้วก็ แขนก็จะตรงและโค้ง และซอกแขนเอกลักษณ์ของ แขนด้านซ้ายมือขององค์พระเนี่ยตรงนี้จะบาง จำไปเลยนะฮะบาง นะถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่เนี่ยจะมีชายผ้า นะฮะ ตรงนี้นะครับ แล้ว เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับ การดูบล็อกแม่พิมพ์เนี่ยนะครับ ของพระสมเด็จวัดระฆัง เส้นซุ้มเนี่ยจะโย โยมาทางซ้ายมือ โยฮะเห็นไหมครับ เราดูได้ว่าโยหรือไม่โยบางคนเราดูตาเปล่าแล้วจะมองตรง มุมนี้สองมุมนี้ ส่วนที่โยเนี่ยมุมนี้จะกว้าง กว้าง ส่วนนี้จะแคบ นะครับ แคบ การแกะบล็อกแม่พิมพ์ของวัดระฆังนะฮะจะคม คมชัดแล้วก็ลึก นะฮะคมชัดแล้วลึกนะฮะจำไว้เลย ถ้าเบอร์เบอร์ตื้นๆ เป็นพระยุคหลังนะฮะไม่ใช่ของวัดระฆังนะครับ เป็นพระที่แกะ ยุคหลังๆก็คือหลังจากที่ว่าท่านสมเด็จโตมรณะนะครับ แต่ถ้าเป็นบล็อกแม่พิมพ์ยุคของ หลวงพ่อโตเนี่ยนะฮะหรือสมเด็จโตเนี่ย ก็คือจะต้องคมชัดนะครับการแกะบล็อกแม่พิมพ์ต้องคมชัด นะครับ ตื้นๆเบอร์เบลอ นะฮะ อันนั้นก็คือไม่ทันยุคนะฮะเป็นยุคปลายๆยุคหลังๆนะครับจำไว้เลยนะฮะ วัดระฆังเนี่ยกลุ่มช่างเนี่ย นะแกะบล็อกแม่พิมพ์ต้องคมชัดลึก เพราะช่างสมัยโบราณนะฮะถนัดในการแกะสลักแกะ พวกบล็อกแม่พิมพ์ต่างๆนะท่านลองดูตาม บ้านเรือนต่างๆวัดวาอารามต่างๆมีการแกะ ลวดลายแกะสลัก นะฮะเป็นช่างฝีมือที่งดงาม นะฮะถ้าตื้นๆเบอร์ๆนี่ไม่ใช่แน่นอนเป็นยุคหลังๆ จำไว้เลยนะฮะ เนี่ยพระสมเด็จวัดระฆังถ้าท่านสมเด็จโตสร้างเนี่ยยุคไม่ว่ายุคต้นยุคกลางยุคปลายเนี่ย จะต้องคม นะ ถ้าเบอร์เบอร์ตื้นๆนะ นะฮะอันนั้นจำไว้เลยฮะเป็นพระที่ทำมาย้อนยุคนะฮะเป็นยุค ไม่ทันท่านสมเด็จโตนะครับ และเอกลักษณ์ของการแกะบล็อกแม่พิมพ์เนี่ย วัดระฆัง เห็นไหมครับจะมีเส้นบังคับตัดยุคต้นก็มี แต่ไม่ค่อยคมชัดเหมือนยุคแรกๆเห็นไหมครับเนี่ยเส้นบังคับตัด เนี่ยเส้นบังคับตัดหรือเส้นบังคับแม่พิมพ์ เห็นไหมครับก็มีองค์นี้เขาตัดเก็บชิด เนี่ย ขอบบนนี้ก็มีเห็นไหมครับเนี่ย ตื้นนะฮะบล็อกแม่พิมพ์พระสมเด็จวัดระฆังตื้นนะฮะนี่ตื้นนิดเดียวนะ ไม่ได้ลึกนะฮะตื้นเนี่ยเนี่ยคือขอบของบล็อกแม่พิมพ์ ส่วนด้านนี้เราก็เห็นใช่ไหมครับ แต่มัน อ่ามันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ด้านนี้แต่เอกลักษณ์ก็คือเส้นบังคับเนี่ยวิ่งมา แค่กึ่งกลางระหว่างข้อศอกซ้ายแล้วจม อ่าแล้วก็จะตัดนะตัดเผื่ออันนี้คือยุคต้น เนี่ยพระยุคต้น ด้านข้าง นะฮะ เอกลักษณ์ของวัดระฆังแล้วแต่นะฮะมีการยุบตัวหดตัวเนี่ยจะเห็นไหมหลุมบ่อ เกิดจากการตัดพระ เนี่ยอันนี้ด้านบนเห็นไหมครับ เนี่ยก้อนมวลสาร เวลาเขาปาดพระหรือตัดพระเนี่ยก้อนมวลสารจะมาอยู่ข้างล่าง เวลากดนะฮะไม่หลุดออกก็จะคาอยู่ในรู เกิดจากการเวลาก็เกิดการหดตัว มวลสารเหล่านี้ก็จะแยกตัวออกนะครับ เนี่ย เนี่ย หลุมบ่อ เนี่ยฮะที่ผมบอกว่า เวลาเขาตัดพระไม่ขาดเนี่ย นะฮะ เวลาเขากดเห็นไหมครับตัดลงมาปุ๊บก้อนมวลสารจะคาอยู่ แต่หลุมเนี่ยหลุมหลุมบ่อเนี่ยจะอยู่ข้างบนของก้อนมวลสารนะฮะ พอกดปุ๊บมวลสารไม่หลุด มวลสารไม่หลุดก็จะคาอยู่ ก็จะเกิดหลุมบ่อลักษณะนี้ฮะเนี่ย การสังเกตนะฮะ การสังเกต เม็ดมวลสารหลุมบ่อที่เกิดขึ้นนะฮะ ด้านหลัง ด้านหลังองค์นี้ก็จะเป็นเหมือนกับ หลังหลังเรียบหรือหลังขังขยานะฮะเนี่ย นี่นะฮะ เนี่ยองค์นี้จะเป็นหลังเรียบนะครับ เนี่ย ต้องมีการยุบตัวหดตัวนะฮะ พระผ่านเวลาร้อยกว่าปีต้องมีการยุบตัวหดตัว นะครับ เนี่ย ขอพูดอีกอย่างนึงครับเรื่องวงการพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ตอนนี้นะฮะคนที่ ได้มาทำคลิปเผยแพร่อะไรต่างๆเริ่มจะหาผลประโยชน์กับพระสมเด็จวัดระฆัง โดยใช้ความเชื่อความศรัทธา นะครับ แล้วก็ได้หาผลประโยชน์ เพื่อเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองมากมายนะครับ ผมขอแนะนำท่านที่ศึกษาเรียนรู้ นะครับเรื่องพระสมเด็จวัดระฆัง ก็อย่าได้ไปหลงเชื่อในสิ่งเหล่านั้น นะครับ ที่เขาบอกว่ามีพระสมเด็จวัดระฆังแท้ต้องขายได้องค์ละสิบล้านยี่สิบล้าน นะครับ มันเป็นภาพลวงตาแล้วก็ คนที่มีพระสมเด็จวัดระฆังก็หวังเพื่อจะขายพระสมเด็จวัดระฆังให้ร่ำรวย นะครับ เราอย่าไปคิดหวังในสิ่งนั้นนะครับ มันยากมากครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากได้พระสมเด็จเอาไว้เพื่อพุทธคุณ เพื่อปกป้องคุ้มครองตัวเองให้พ้น จากภัยอันตรายต่างๆนะครับ เรียนรู้ศึกษาให้เป็น มีไว้สักองค์หนึ่งสององค์ ก็พอนะครับอย่าได้ไปหลงเชื่อ นะครับ เช่าหาหรือนำพระต่างๆไปให้เขาดู นะครับตอนนี้เขาหาผลประโยชน์แล้วก็ กับคนที่ไม่ได้เรียนรู้ นะครับนำพระไปให้เขาดู แล้วก็เสียค่าตรวจค่าเช็ค เสียเงินกันมากมายคนเหล่านั้นเขาจะกอบโกยกับสิ่งที่ นะความเชื่อความศรัทธา นะครับ ผมหวังดีกับท่านนะครับท่านลองนึกดูคนที่มีพระสมเด็จวัดระฆังแล้วเนี่ย ที่เขาบอกว่าเป็นพระแท้ แล้วท่าน ได้นำพระไปให้เขาเช่าได้เงินตามที่ท่านต้องการไหม ผมยังไม่เห็นมีนะครับ มันเป็นสิ่งที่ ทุกคน แสวงหาแล้วก็เพื่อจะได้เอาไปให้เขาเช่าบูชาองค์แพงๆนะครับ อขอแนะนำนะครับ เราศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องไปหลงเชื่อ กับคนเหล่านั้นกลุ่มเหล่านั้น เขาก็จะหวังเพื่อหาผลประโยชน์กับพระสมเด็จวัดระฆังที่คนไม่รู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น งานประกวดต่างๆนะครับ ท่าน เอาไปให้เขาดู ประกวด องค์ละสี่ร้อยห้าร้อย สององค์สามองค์ ก็เสียเงินไปหลายพัน แต่ละคนเอาพระไปไม่ต่ำกว่าองค์คนละสองสามองค์สี่ห้าองค์ ท่านลองดูนะฮะ กลุ่มเหล่านั้นเขาได้ประโยชน์จากการที่ให้ท่านเอาพระไปให้เขาเช็คเขาตรวจนะครับ เป็นเงินมากมายมหาศาล นะครับ เรียนรู้ศึกษาให้เป็น นะครับ เราก็ดูเป็นเรียนรู้เป็น นะอย่าไปหวังกับ พระ สมเด็จวัดระฆัง หรือพระอื่นๆนะครับอันนี้ก็ขอแนะนำเป็นวิทยาทาน ความรู้หรือ สิ่งต่างๆให้เราศึกษาเรียนรู้พิจารณาให้เป็นนะครับ เราก็จะได้ไม่หลงเชื่อ นะครับ ขออนุญาตติดกล้องให้ท่านดูกันนะครับเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังเผื่อจะได้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ อันนี้ก็เอาให้ท่านดูเนื้อหาของ พระแท้ อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขยายเนื้อให้ท่านได้ดูกันนะครับ เนื้อพระสมเด็จวัดระฆังมีหลายวันณะหลายเนื้อนะครับ แต่ส่วนใหญ่พระที่ท่านสร้างก็จะเป็นออกเนื้อขาวอมเหลือง ฮะถ้าเหลืองมากๆก็น้ำมันตังอิ๋วเยอะถ้าเหลืองน้อยๆก็ ผสมน้อยหน่อย นะครับ อันนี้ อันนี้ผมเอาให้ท่านได้เรียนรู้ได้ศึกษากันนะครับ นี่นะครับ เนื้อองค์นี้ก็จะมีความนุ่มนวลและมันวาว พระสมเด็จวัดระฆังเวลาแตกแตกลายเห็นไหมครับ เนี่ยลายขององค์พระเนี่ย จะไม่แยกนะปลีแยกเหมือนทุ่งนานะฮะจะแตกเป็นริ้วๆนะฮะไม่มีแตกหรือเปราะง่ายนะครับ แตกเป็นริ้วๆนะฮะ นี่ แต่เนื้อพระนี่จะมีความนุ่มนวลและมันวาวเพราะมีส่วนผสมของน้ำมันตังอิ้วนะฮะ น้ำมันตังอิ้วเนี่ย จะหล่อเลี้ยงเนื้อพระอยู่ตลอดเวลาไม่ให้แข็งกระด้าง พระจะดูนุ่มนวล นะครับ เนี่ยเส้นซุ้มยุคปลายยุคต้นๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยสวยเห็นไหมครับแต่มีการม้วนตัว เห็นไหมครับม้วนตัว เราจะเห็นเงาของเส้นซุ้มนะมันเกิดจาก การหดตัวเนี่ยแหละครับม้วนตัวหรือหดตัว นะเกิดจากการเวลา นะการเวลา สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นนะเกิดการหดตัวยุบตัวแยกตัวนี่คือหลักการดูพระสมเด็จวัดระฆัง นะครับ เนี่ย ส่วน เช่นซุ้มเห็นไหมครับมีการสัมผัสบ่อย นะน้ำมันตังอิ้วก็จะได้หลุดล่อนออกส่วนที่พื้นด้านล่างเนี่ย เห็นไหมครับน้ำมันดังอิ้วจ้ำๆเนี่ยเราไม่ค่อยได้สัมผัส พระองค์นี้ผมได้มาผมก็ นะใส่ไว้ ใน ตลับของพระเก็บไว้นะครับนี่ เนี่ย เนี่ยการยุบตัวหดตัวหลุมบ่อเป็นธรรมชาติ เนี่ยที่ผมบอกหัวไหล่ซ้ายเห็นไหมครับบาง เนี่ยบาง เกิดจากกลุ่มช่างนะฮะกลุ่มช่างของวัดระฆังเนี่ย แกะบล็อกแม่พิมพ์เนี่ยส่วนใหญ่เลยพระ หัวไหล่ด้านซ้ายนี่จะบาง นะฮะ เนี่ยก้อนเม็ดแดงเห็นไหมครับก้อนมวลสารเนี่ย เนี่ยเม็ดแดงตรงหัวเข่าด้านขวาขององค์พระเนี่ยฮะ เราเรียกเศษพระหักกำแพงแหละครับ ที่ท่านนำมาผสมเนี่ยก็คือพุทธคุณของเศษพระหักกำแพง เป็นพระเก่าพระโบราณที่ผ่านเวลา สามร้อย สี่ร้อย ปีขึ้นนะครับ มีพุทธคุณอยู่ในเศษพระกำแพงก็คือ พระที่เกจิสมัยโบราณท่านได้ปลุกเสก และเกิดการหัก การแตกท่านก็ได้นำตำบทมาผสมอยู่ในพระสมเด็จวัดระฆังพุทธคุณ ของพระสมเด็จวัดระฆังเลยมีพุทธคุณเข้มขัง นะ ก็คือมีเศษพระกำแพง พระสมกอพระนางพญาอยู่ในองค์พระ นะครับที่ท่านเก็บมาผสมอยู่ นะครับ นี่ พุทธคุณในพระสมเด็จวัดระฆังเลยมีครบด้าน เหมือนกับเราห้อยพระสมพระกำแพงพระนางพญาพระสมกอ ก็คืออยู่ในองค์พระสมเด็จวัดระฆัง ก็คือชุดเบญจภาคี ที่ หลายๆองค์สี่ห้าองค์ก็มาอยู่ในพระสมเด็จวัดระฆังองค์เดียว ก็คือเศษพระหักกำแพงพระสมกอพระนางพญาพระผงสุพรรณ พระรอด นี่ก็คือ มาอยู่ในพระสมเด็จวัดระฆังองค์เดียว พุทธคุณของพระสมเด็จวัดระฆังที่เขาบอกว่า มีแค่พระสมเด็จวัดระฆัง ก็เหมือนกับมีพระ เบญจภาคีทั้งห้า นะครับอยู่ในองค์พระสมเด็จวัดระฆังนี่ เขาถึงแสวงหากันนะครับ เพื่อเอามาไว้ครอบครองเอาไว้ป้องกันภรรยาต่างๆจากสิ่งที่เรามองไม่เห็น เขาเรียกว่าทำให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เห็นไหมครับให้ดูเนื้อเศษผ้ากำแพงชัดๆเห็นไหมครับเนี่ย เดี๋ยวดูด้านหลังนิดนึงนะครับ อันนี้ด้านหลัง เห็นไหมครับเนื้อพระจะมีความนุ่มนวล ไอ้จ้ำๆเหล่านี้ก็คือ เขาเรียกน้ำมันตังอิ๋ว จ้ำๆเหลืองๆนะครับ อ่านี่เศษผ้ากำแพงเห็นไหมครับเนี่ย ที่ผมบอกว่ายุคต้นๆเนี่ยจะมีเยอะ หลุมบ่อเห็นไหมครับท่านดูหลุมบ่อคนโบราณเขาเรียกรูพุนไปเข็มหรือหลุมบ่อ นะครับที่ผมบอกประจำถ้าเราดูเป็น ถ้าหลุมบ่อก็หลุมใหญ่ถ้าเกิดว่ารูเล็กๆเขาเรียกรูพุนไปเข็ม ท่านลองนึกถึงหลุมหัวเข็ม ถ้ารูเล็กๆเขาเรียกว่าหัวเข็มหรือปลายเข็มแต่ถ้าหลุมบ่อมันก็จะใหญ่อย่างนี้เนี่ยหลุมบ่อ นะครับถ้ารูปูนไปเข็มก็จะเล็กๆเออเล็กๆเออเล็กๆเออนี่นะครับ เนี่ย เดี๋ยวชี้ให้ดูอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเขาเรียกว่ารูพุนไปเข็ม แต่นี่เขาเรียกว่าหลุมบ่อ ท่านอาจจะศึกษาเรียนรู้กันอยู่เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ารูพุนไปเข็ม เนี่ยเนี่ยเล็กๆเนี่ยมีหมดนะ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ถ้าหลุมบ่อก็ต้องใหญ่ หลักการดูพระสมเด็จวัดระฆังเขาเรียกว่ารูพูนไปเข็มหลุมบ่อ นะคนรุ่นใหม่อาจจะยังไม่รู้นะครับ อืม อันนี้เศษผ้ากำแพง เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยเศษผ้ากำแพง ที่ผมบอกยุคต้นอาจจะเยอะนะครับ อืม นะให้ท่านดู เศษผ้ากำแพงนะครับ ต้องมีความเก่า เนี่ยอันนี้จะเหมือนคราบปูนเห็นไหมครับเนี่ย เพราะเกิดจาก ความร้อนระเหยขึ้นมาจากผิวด้านใน แล้วมาสัมผัสกับผิวอากาศด้านนอก ความร้อนความชื้น พอมันเกิดระเหิดออกมาจากข้างในปุ๊บมาเจอความร้อนก็จะแข็งตัวเหมือนปูนนะฮะ ท่านลองนึกถึงปูนบ้านเรานี่นะ เวลาเราทำใหม่ๆเนี่ยมันจะมีน้ำปูน อย่างเงี้ยพอแห้งปุ๊บก็จะเป็นคราบขาวๆเนี่ย เนี่ย อ่า พระเวลาเราเอามาห้อยหรือแขวนเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับ ขาวๆเพราะมันระเหยจากข้างใน เนี่ย ถ้ารอยรอยนี้นะฮะรอยดำๆเนี่ยเนี่ยนะฮะ เนี่ยดำๆเนี่ยก็คือลัก ลักมันเข้าไปอยู่ข้างในพระสมเด็จวัดระฆังส่วนใหญ่จะลงลักปิดทอง พอผ่านเวลานานมันจะหลุดออก เนี่ยเนี่ยเส้นดำๆอย่างนี้คือ อย่างเงี้ยเนี่ยลักเห็นไหมครับลักมันเข้าไปแทรก ตามผิวด้านในเพราะหลุดล่อนออกหมดแล้วเนี่ย เนี่ยเศษของลักเนี่ยเข้าไปอยู่ด้านใน นะครับ ต้องเป็นลักจีนนะฮะลักเก่าลักโบราณถึงจะทันยุค ถ้าเป็นลักดำ ก็คือมันยังผ่านกาลเวลาไม่นานก็คือยังดำอยู่ยังไม่แดง อ่านี่ให้ดูเศษผ้ากำแพงเห็นไหมครับเนี่ย ก้อนใหญ่เลยนะครับเนี่ย ดูให้เป็นศึกษาให้เป็นครับ ท่านก็ได้พระแท้ไว้กราบไหว้บูชา อย่าได้ไปหลงเชื่อนะครับ บางกลุ่มบาง ท่านได้ ใช้ความเชื่อ เอาพระสมเด็จวัดระฆังที่ไม่ทันยุคนะครับ มาให้เขาเช่ากัน นะครับ ก็คือพระไม่ทันยุคก็จะมีไม่มีพุทธคุณ ในองค์พระนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูเศษของลักตรงนี้ เนี่ยเห็นไหมครับเหลืออยู่ก้อนหนึ่ง ถ้าเราดูลักจีนเป็นเนี่ย มันจะออกสีเปลือกมังคุดหรือสีแดงเรื่อยๆนะเราลงกล้องขยายเยอะๆฮะเราก็จะเห็นเศษของลักเหล่านี้ ถ้ามันเป็นออกสีเปลือกมังคุด นะครับ แท้ทันยุคแน่นอนที่ผมบอกประจำก็คือมีแค่จุดเดียวเราก็รู้ได้ดูได้เลยว่าพระองค์นี้แท้พอเราดูลักตรงนี้ปุ๊บสิ่งเหล่านี้ธรรมชาติเหล่านี้มันมาเอง นะธรรมชาติเหล่านี้ในพระ ของพระสมเด็จก็จะมาเองโดยอัตโนมัติก็คือเป็นพระแท้ ถ้าเราดู เราส่องพระเรา ส่องหาลักก่อนนะฮะถ้าเป็นลักจีนลักจะออกสีน้ำตาลอมแดงเนี่ย พอเราส่องว่ามันเป็นลักจีนลักแดงแล้ว ธรรมชาติความเก่าขององค์พระเนี่ยเนื้อพระเหล่านี้จะมาเองโดยอัตโนมัติ นะครับก็เป็นพระแท้แน่นอนนะครับ นี่นะฮะ ค่อยๆไล่ให้ท่านดูกันนะครับ หลักการดูเนื้อหาความเก่าธรรมชาติ เนื้อหาของพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยค่อนข้างจะ หลากหลายนะครับ แล้วแต่เขาจะเลือกใช้เอ่อเลือกบูชาเลือกเล่น เนื้อไหนก็แล้วแต่ถ้าเราศรัทธาในองค์พระสมเด็จวัดระฆังที่ท่านสมเด็จโตสร้าง เราไม่จำเป็นต้องดูเนื้อหาลักษณะแบบเดียวกับเขานะฮะ เพราะพระสมเด็จวัดระฆังทำไว้มากมาย แล้วแต่กลุ่มไหนชมรมไหนเขาจะเลือกเล่นเนื้อหาพระสมเด็จวัดระฆังแบบไหน ก็แล้วแต่ความเชื่อความศรัทธาของกลุ่มนั้นนะครับ ถ้าเราศรัทธาในพระสมเด็จวัดระฆัง เนื้อไหนบล็อกไหนพิมพ์ไหนเราก็ กราบไหว้บูชาได้ครับ เนี่ยพอกระเทาะปุ๊บ เนื้อพระสมเด็จวัดระฆังก่อนจะสร้างเอ่อก่อนจะทำเนี่ย ก็จะออกเป็นขาวเพราะทำมาจากปูนเปลือกหอย นะปูนเปลือกหอย นะครับจะต้องออกสีขาว นะ สีขาวนะครับ พอผ่านเวลานานปุ๊บ ปูนเปลือกหอยเนี่ยผสมน้ำมันตังอิ๋วพอผสมปุ๊บ นะครับ ผ่านเวลานานมันก็จะเป็นจ้ำๆนะครับจ้ำๆแล้วเกิดผลึกสิ่งเหล่านี้คือผลึกนะฮะเนี่ยผิวด้านนอกนี่คือผลึกนะฮะ ผลึกเกิดจากกาลเวลาเห็นไหมครับด้านในเนี่ยเห็นไหมครับจะหนาเป็นชั้นเห็นไหมครับเนี่ย นี่เห็นไหมครับนี่คือ ชั้นผิวด้านนอก เห็นไหมครับนี่คือ ชั้นผิวด้านนอก เนี่ยมันจะมีชั้นนะฮะเป็นชั้นเลยเนี่ย นี่คือผลึก ผลึกธรรมชาติเนี่ย อ่า นี่คือต้องผ่านการเวลานานจะตกผลึกลักษณะนี้นะครับ แล้วจะมีความนุ่มนวลมันวาว นะครับ อันนี้คือเศษ ผ้าหักกำแพงเห็นไหมครับเนี่ยที่ผมบอกยุคต้นเนี่ยจะเยอะ เนี่ยยุคต้นๆเนี่ย มวลสารจะเยอะนะครับอันนี้ก็เม็ดดำเห็นไหมครับเนี่ยเม็ดดำ เนี่ย เนี่ย อันนี้คือเม็ดดำ นี่คือเม็ดแดงเขาเรียกเม็ดแดงเศษพระกำแพงอะไรครับ อ่านี่ฮะที่ผมบอกว่าที่มันเห็นเป็นอย่างนี้ก็คือลักมันวิ่งเข้าไปแทรกตาม ผิวที่มีรอยแยก นะลักก็จะซึมเข้าไป ซึมเข้าไปจะเป็นร่องเป็นเส้นลักษณะนี้เนี่ย นะส่วนที่มีรอยแยกนะครับ โอเคนะครับสิ่งที่ผมทำ สิ่งที่ผมพูดถ้าเป็นประโยชน์ กับท่านที่ศึกษาเรียนรู้พระสมเด็จวัดระฆัง ไม่มากก็น้อย นะครับ เราใช้ หลักพิจารณาหลักความจริง ที่เราศึกษาเรียนรู้ได้ นะฮะอย่าได้ไปหลงเชื่อบางกลุ่ม บาง ชมรม ที่เขาใช้นะฮะ ความรู้ ในการแสวงหาเงินตราเข้ากระเป๋าตัวเอง นะครับ เราเรียนรู้ให้เป็นศึกษาให้เป็น นะครับ อย่าได้ไปหลงเชื่อนะครับเพราะว่าเงินเหล่านี้ ไม่รู้จะไปอยู่กับใครตกกับใครนะครับ เขาก็ทำก็เพื่อหวังผลประโยชน์ นะครับสร้าง เขาเรียกว่าสร้างความเชื่อก่อน แล้วก็จะมาโกบโกยเงินทอง ภายหลัง จากท่านที่อยากมีพระสมเด็จวัดระฆัง อยากได้พระแท้ นะครับมาไว้กอบครอบครองกราบไหว้บูชา นะครับเราเรียนรู้เองศึกษาเป็น นะครับ ไม่ยากนะครับพระสมเด็จวัดระฆัง ให้เรา ศึกษาเรียนรู้อย่างจริงจังนะครับ ที่ผมบอกประจำ สมัยเราเป็นเด็กทำไมเราอ่านออก อ่านหนังสือเขียนหนังสือไม่ได้ พอ เราได้เรียนรู้ได้ศึกษา ทำไมเราถึงอ่านออกเขียนได้ นะครับเหมือนกัน พระสมเด็จวัดระฆังก็เหมือนกัน ถ้าเราเรียนรู้เราเปิดใจศึกษา เราก็ดูเป็นนะครับ ขอบคุณสำหรับท่านที่กดติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ